สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ครูชิตจะพามาดูสมการ ในการหาพลังงานศักย์ยืดหยุ่นนะครับหรือ EPS เท่ากับ1/2 kx กำลัง2นั่นเองนะครับว่ามันมีที่มาอย่างไงนะครับอันนี้ ก็เหมือนเดิมนะครับเราจะพิสูจน์ในฉบับมัธยมนะครับ ในตอนนี้นะครับครู ลองจินตนาลองยกตัวอย่างนะครับว่า มีกำแพงนะครับแล้วก็มี สปริง ครับซึ่ง ไอ้เจ้าสปริงนี้นะครับสมมติว่าเดิม ความยาวเดิมนะครับ มันก็คือตำแหน่งนี้ นี่ก็คือตำแหน่งที่เป็น ตำแหน่งความยาวเดิมนะครับ เดี๋ยวครูจะเรียกนะครับ ตำแหน่งที่ยังไม่มี การยืดการหดเนี่ยนะครับว่ามันก็คือตำแหน่ง สมดุลแล้วกันนะครับ นี่คือระดับความยาวเดิมนะครับจะอยู่ตรงนี้หรือ ตำแหน่งสมดุล ตนสมดุล ทีนี้นะครับ ถ้าสมมุตินะครับว่า เรายืดนะครับยืดเจ้าสปริงนี้ออกแรงดึงออกมานะครับ ทำให้ไอ้เจ้าสปริงนี้ มันเกิดการยืดออกนะครับ นี่เป็นแรง F ค่าหนึ่งนะครับ ทีนี้ในกรณีนี้นะครับเมื่อเราออกแรงดึงนะครับแน่นอนว่ามันก็จะเกิด ระยะที่มันยืดออกมานะครับซึ่งระยะที่มันยืดออกมานี้นะครับครูจะ ตั้งชื่อมันว่า ระยะ x แล้วกัน ให้เป็นระยะ x ค่าหนึ่งนะครับ ทีนี้นะครับ ตามกฎของ Hooke ก็คือว่านะครับ เมื่อเราออกแรงดึงนะครับต่อเจ้าสปริงนี้นะครับสปริงมันก็จะ ออกแรงดึงกลับเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งแรงดึงกลับของสปริงนี้นะครับก็จะอยู่ในทิศทางตรงกันข้ามนะครับ เป็น Fs นะครับ ซึ่งจะมีค่าเท่ากับลบ kx นะครับเครื่องหมายลบตัวนี้ มันก็บ่งบอกนะครับว่ามันมีทิศทางตรงข้ามกับ ทิศของการกระจัดนั่นเองนะครับ ส่วน k ตัวนี้มันก็คือ ค่านิตของสปริงนั่นเอง เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ จากเรื่องของงานนะครับเหมือนเดิมเมื่อก็ตามที่มันเกิดการ เราออกแรงแล้วก็เกิดการ เปลี่ยนตำแหน่งนะครับมันก็จะเกิดงานเกิดขึ้นนะครับ เพราะในตอนนี้คุณจะเริ่มจากสมการของงานนะครับ W เท่ากับ Fs เหมือนเดิมนะครับ Fs แต่ว่าเนื่องจากนะครับในกรณีนี้นะครับ แรงที่เราดึงสปริงเนี่ยนะครับ มันไม่คงที่นะครับ ฉะนั้นเมื่อไม่คงที่นะครับไอ้เจ้า F ตัวนี้ เราก็ต้องเป็นใช้เป็น F เฉลี่ยนะครับ FAV ส่วน S ตัวนี้มันก็คือระยะการกระจัดนะครับที่ยืดออกมาหรือ x นั่นเอง จริงๆแล้วนะครับเมื่อเราพิจารณากราฟความสัมพันธ์ระหว่าง แบบนี้นะครับพิจารณากราฟความสัมพันธ์ระหว่างขนาดของแรง ที่เราดึงนะครับกับ ระยะ x ที่มันยืดออกมานะครับ มันจะเป็นกราฟความสัมพันธ์แบบ เชิงเส้นนะครับหรือเส้นตรงแบบนี้ เป็นสี เขียวแล้วกันนะครับสีน้ำเงินแล้วกัน จากกราฟนี้นะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับว่ายิ่งมันยืดออกมากเท่าไหร่นะครับแรงที่เราใช้ดึงก็ยิ่งมากเท่านั้นนะครับ ทีนี้นะครับจากกรณีนี้ ในการหาค่าแรงเฉลี่ยนะครับ แล้วก็สามารถ จริงๆก็หาได้จาก เอาแรงในตอนหลังหาบวกแรงในตอนแรกแล้วก็หาร2ก็ได้นะครับแต่ว่าในกรณีนี้เพื่อความง่ายนะครับ เนื่องจาก ตาม สูตรของงานนะครับ W เท่ากับ Fx นะครับ ในกรณีที่แรงไม่คงที่นะครับเราจะสามารถหางาน ได้จากพื้นที่ใต้กราฟนั่นเองนะครับตามความสัมพันธ์ก็คือ เมื่อไรก็ตามที่เราจับตัวแปรที่อยู่แกน y คูณแกน x แล้วมันได้อีกตัวแปรหนึ่งซึ่งในกรณีนี้ก็คืองานนะครับ แต่ว่าตัวแปรนั้นก็หาได้จากพื้นที่ใต้กราฟซึ่งมันเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับรูปสามเหลี่ยมก็1/2คูณฐานคูณสูงนะครับฐานก็คือถ้าสมมติมันยืดออกมาเป็นระยะ x นะครับสูงก็คือถ้าเราออกแรง ที่ F ค่าหนึ่งนะครับ ก็จะได้เป็น1/2คูณ F คูณกับ x เสร็จแล้วเนี่ยนะครับไอ้เจ้า F ตัวนี้ เนื่องจากตามกฎของ Hooke นะครับ ก็คือว่า ขนาดของแรงนะครับขนาดของแรงสปริง ครับจะเท่ากับขนาดของ แรงที่เราดึงออกมาเนี่ยนะครับ เพราะในกรณีนี้ถ้าเราพิจารณาในลักษณะเฉพาะขนาดนะครับเฉพาะกรณี เอาเฉพาะขนาดมาคิดนะครับต่อไปครับ เพราะในกรณีนี้นะครับเราก็จะได้นะครับว่า ขนาดของแรง F ที่เราดึงมันก็จะเท่ากับ kx นะครับ เราก็เลยแทน F ตัวนี้เป็น kx นะครับ แล้วก็คูณกับ x อีกตัวหนึ่งนะครับ เพราะสมการสุดท้ายนะครับ จะได้ว่างานที่เราต้องดึงออกมาเนี่ยนะครับ จะต้องใช้เท่ากับ1ส่วน2 kx กำลัง2นะครับ มันก็เป็นพลังงานที่สะสมในกรณีที่สปริงมันเกิดการยืดนั่นเองนะครับ เราก็เลยนะครับ เรียกไอ้เจ้าพจน์1ส่วน2 kx กำลัง2นี้ว่า พลังงานศักย์ยืดหยุ่นของสปริงนะครับ ในที่นี้ครูเขียนเป็น EPS แล้วกันนะครับ เท่ากับ1ส่วน2 kx กำลัง2นี่คือที่มาของสมการในการหาพลังงานศักย์ยืดหยุ่นของสปริงครับ เป็นพลังงานที่สะสมในวัตถุที่กำลัง เกิดการยืดการหดของสปริงนะครับ